สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฉียงและรายการ Travel Report นะครับซึ่งมาอยู่ที่โรงแรมเซนต์รีจิสราชดำรินะครับผมในงานแถลงข่าวของการท่องเที่ยวประเทศสิงคโปร์ร่วมมือกับบัตรวีซ่านะครับซึ่งจะมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่ถือบัตรนะครับแต่ว่าผู้ที่ถือบัตรวีซ่าเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษและรางวัลอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อม ๆ กันในงานเลยครับ
ประสบการณ์หลากหลายในที่เดียวเที่ยวสิงคโปร์ Through this campaign, we hope that more Thais can experience Singapore like Singaporeans do. Experience Chinatown, Little India. Firstly, the choice of Alex is quite clear. He's well known. He's got a really nice guy image, and he is a nice, nice guy. I think we learn a lot from him. He's polite, he's nice to his parents, he's bringing his parents for holidays. And I think that is a great example of what a person can do.
There are a total of three premium travel packages that we are giving away between July to September. And the winner will get to enjoy two business class tickets on Singapore Airlines, as well as a two-night stay at the Ocean Suite, where they will enjoy the beautiful scenery with the fish in the room at Resorts World Sentosa, the champagne dining at our Singapore Flyer, up close and personal with the dolphins, including also a limousine transfer to the hotel.
อยากจะถามถึงสิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้
ผู้ชื่นชอบช้อปปิ้งนะฮะก็เชิญเลยนะครับที่ ION นะฮะ shopping mall ซึ่งเป็น shopping mall top เลยนะครับบนถนนออชาร์ดนะฮะที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับไปปุ๊บโชว์บัตรวีซ่านะครับก็สามารถที่จะรับ voucher เงินสดนะครับมูลค่า 20 เหรียญสิงคโปร์นะฮะหรือประมาณ 500 บาทเมืองไทยนะครับแล้วก็รีบหน่อยนะครับเพราะเรามีจำนวนจำกัดนะครับต้องรีบไปครับผม
และนั่นนะครับก็คือสิทธิพิเศษครับที่ผู้ที่ถือบัตรวีซ่าจะได้รับนะครับโอ้โหเรียกว่าเซอร์ไพรส์มาก และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรางวัลใหญ่อีกด้วยที่คุณไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับแต่ว่าสามารถเข้าไปเช็คกติกาโดยละเอียดรวมถึงสิทธิพิเศษทั้งหมดที่คุณจะสามารถได้รับจากการถือบัตรวีซ่านะฮะที่ www.visa.co.th ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะฮะเฉียงและรายการ Travel Report ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ